สวัสดีครับพวกหลานน้องใจสวัสดีครับ <coughs> โอ้น้องแพะเด้อน้องแพะเด้อนะทุกคน น้องแพะกินหญ้าน้องแพะกินหญ้าครับทุกคน แหล่บ่ซักมีหาหกโตเนาะ อืมน้องมีหยังให้เบิ่งมีแต่แบะน้องแพะ กินผักกระถินน่ะยอดผักกระถิน สวัสดีครับเป็ดหลานน้องใจ ส สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ มาส่งคนน้องแพะเด้อ สวัสดีครับ เชิญจำไปเด้อ สวัสดีครับเจ็ดหลานน้องใจสองเลิบเนาะสวัสดีครับ หาแม่เด้อดูหาแม่เด้อ โอ้ยโอ้ยไปเด้อไปเด้อ นี่ครับน้องแม่ทุกคนน้องแม่ว่าซักเลย นี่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  นี่ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสิบสองล้านดวงใจขอบคุณนะครับ วันนี้มาส่งกันน้องแบะมาซักเนาะ นี่ น้องไอ้ตัวงามทุกคน ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวสักขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนสิบล้านดวงใจขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณสิบล้านดวงตาเนาะดวงตาสวรรค์ ที่เขามาเบิ่งมาชมมาให้บ่าวสัก ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะทุกคน ขอบคุณสิบล้านดวงตาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณครับ <laughs> ได้ได้สนกันห่วง ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บ่าวสักขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวบ่าวสักจะได้ลงเลิฟ